สวัสดีครับ ผมดรคชินทร์ สายอินทวงศ์นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในช่วงของ KIN Talk ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเบื้องหลังคาเซรามิก KINROOF ของเรา ตัว KINROOF เนี่ยเราตั้งใจขึ้นมาเลยนะฮะเพื่อที่จะกลบ pain point ของ Metal Sheet ก็คือเรื่องของเสียงนะฮะเราจะนึกภาพออกเลยนะฮะเวลาฝนตกลงไปกระทบกับตัว Metal Sheet เนี่ยกระทบกับโลหะเนี่ยมันก็จะมีเสียงที่ดังมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาเซรามิกเนี่ยไป coat นะฮะไปเคลือบอยู่ด้านบนของ Metal Sheet เวลาฝนตกลงมาเนี่ยก็จะโดนตัวเม็ดเซรามิกก่อน แล้วก็เม็ดเซรามิกของเราบวก coating เนี่ยมีความหนาเกือบหนึ่งมิล นะฮะหนึ่งมิลกว่าๆด้วยซ้ำนะฮะมันก็จะทำให้ ความหนาเหล่านี้มันเป็นตัวช่วยนะฮะดูดซับเสียง นะครับเพราะฉะนั้นเสียงของ KINROOF เนี่ยเราจะดีกว่า Metal Sheet ปกติเนี่ยเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ดีกว่า Metal Sheet ที่ติด พี ยู Foam ด้วยนะฮะเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ Metal Sheet ติด พี ยู Foam เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันเอา absorb เสียงไว้ข้างล่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วฝนมันก็ยังตกอยู่บนหลังคานะครับแล้วเสียงเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปทางใต้หลังคาอย่างเดียว มันก็เข้าไปทางกรอบประตูเข้าไปทางช่องหน้าต่างต่างๆ ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ย พี ยู Foam เนี่ยไม่สามารถที่จะ absorb เสียงเหล่านั้นได้นะครับ อันนี้คือข้อดี แล้วก็ในแง่ของการลั่นนะฮะ ตัว Metal Sheet ที่เคลือบเม็ดเซรามิกของ KINROOF เราเนี่ย เราจะเป็นตัวยึดนะฮะไม่ให้เหล็กมันขยายตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลั่นเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยในหลังคา KINROOF ของเรา เพราะฉะนั้นกลางวันกลางคืนต่างๆ ก็ไม่ต้องมานอนผวาตกใจอยู่ๆมีเสียงลั่นออกมานะครับ ตัวความร้อนเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าข้อดีของเซรามิกเนี่ยก็คือมันเป็นฉนวนความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ coating ของเราเนี่ย เราก็ทำให้มันเกิดการสะท้อนนะฮะสะท้อนความร้อนออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแสงแดดในตอนกลางวันที่ตกกระทบหลังคาเนี่ยมันก็จะถูกสะท้อนออกไป นะครับ เกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะพวกตัวแสง ยู วี พลังงานความร้อนต่างๆเนี่ยก็จะถูกสะท้อนออกไปด้วยเม็ดเซรามิกของเราตรงนี้นะฮะมันก็จะทำให้กระเบื้อง KINROOF ของเราเนี่ย มี การลดอุณหภูมิลงได้อย่างมากพอสมควรนะครับ ตัวเนื่องจากว่าของเราเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งเป็นแบบ cut to size ก็ได้นะฮะหรือจะเป็น size standard ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถออกแบบบ้านนะฮะแล้วก็ตัดหลังคาได้ตามแบบบ้านเลยนะฮะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยต่อตารางเมตรเนี่ยแค่ประมาณ สี่กิโลนิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างคนเดียวก็สามารถที่จะยกขึ้นไปบนหลังคาได้เลย ตัวน้ำหนักเนี่ยนะฮะถ้าเราเปรียบเทียบกับกระเบื้องคอนกรีตนะฮะ กระเบื้องคอนกรีตเนี่ยหนึ่งแผ่นเนี่ยหนักประมาณสี่กิโลกว่านะครับหนึ่งตารางเมตรเนี่ยจะใช้ทั้งหมดสิบแผ่นนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องใช้น้ำหนักถึงสี่สิบกิโลนะครับในการที่จะมุงกระเบื้องหนึ่งตารางเมตรนะครับในขณะที่ของเราเนี่ยหนึ่งตารางเมตรน้ำหนักอยู่แค่ประมาณสี่กิโลกรัมต่างนิดๆนะฮะก็จะต่างกันเกือบสิบเท่าเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของหลังคาเนี่ย ก็จะใช้โครงสร้างที่เบาแล้วก็ไม่ต้องไปสร้างให้อะไรให้มันแน่นหนาเพราะว่ามันเหมือนกับเราเอาแค่รถปิกอัพคันเล็กๆไป turn อยู่บนหลังคาเรานะฮะทั้งทั้งผืนแต่ถ้าเป็นพวกกระเบื้องคอนกรีตหรือกระเบื้องเซรามิกเนี่ยเราเหมือนกับเราเอารถสิบล้อขึ้นไป turn อยู่บนหลังคาเลยนะฮะมันน้ำหนักมันต่างกันเกือบสิบเท่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงสร้างก็จะประหยัดได้นะครับในระยะยาว ความแข็งแรงของกระเบื้องหลังคา KINROOF ของเราเนี่ยนะฮะถ้าเราไปเปรียบเทียบนะฮะในแง่ความแข็งแรงเวลามีอะไรมาตกกระทบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องลอนคู่กระเบื้องเซรามิกกระเบื้องคอนกรีต นะฮะถ้าเกิดมีกิ่งไม้ตกลงมามีลูกมะพร้าวตกลงมาหรือปัจจุบันเนี่ยโลกของเราเนี่ยมันสภาพภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากหลังๆเนี่ยเราจะได้ยินข่าวลูกเห็บตกในประเทศไทยเนี่ยเยอะนะครับลูกเห็บตกแรงๆเนี่ยลงบนหลังคาเหล่านั้นเนี่ยถึงทำให้หลังคาร้าวหรือหลังคาแตกได้เลย แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ KINROOF ของเราเนี่ยเนื่องจากข้างล่างเนี่ยคือเมทัลชีตแล้วข้างบนคือเมเซรามิก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาเรื่องการแตกร้าวของการตกไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเป็นลูกเห็บ มะพร้าวกิ่งไม้ต่างๆนะฮะเรามีการทดสอบนะฮะโดยการใช้ลูกเหล็กปล่อยนะครับที่ความสูงเกือบห้าเมตรนะฮะก็ไม่มีปัญหากระเบื้องหลังคาเราไม่มีการแตกร้าวในขณะที่วัสดุอื่นๆเนี่ยแตกกระจายไปแล้วนะครับ การติดตั้งทั่วไปเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นกระเบื้อง KINROOF ของเราเนี่ยช่างเมทัลชีททั่วไปสามารถที่จะติดตั้งได้ทุกคนเลย นะฮะถ้าเคยติดตั้งเมทัลชีทมาก่อนไม่มีอะไรที่แตกต่างไปเลยโดยสิ้นเชิงครับ ในปัจจุบันเนี่ยกระเบื้องหลังคาเคลือบเม็ดเซรามิกเนี่ยก็มี ของนำเข้ามาจากต่างประเทศมากขึ้นนะฮะหรือว่ามีคนสนใจที่จะผลิตมากขึ้นในประเทศเรานะครับก็อยากจะให้ทางลูกค้าเนี่ยลองศึกษา Product ตัวนี้ให้ดีๆนะฮะเพราะอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่าหลายๆเจ้าที่นำเข้ามาเนี่ยเม็ดเซรามิกเนี่ย ไม่ได้เป็นเซรามิกที่แท้จริงแต่เป็นการชุบสีเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องถาม warranty ของทางผู้ขายนะฮะว่ารับประกันสีสันต่างๆเนี่ยกี่ปีนะครับ แล้วก็เรื่องขนาดนะครับส่วนใหญ่ที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยจะเป็นขนาดเล็ก นะฮะจะไม่ความยาวจะไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอยต่อต่างๆเนี่ยก็จะมีสูง แล้วก็การติดตั้งต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ทักษะในการติดตั้ง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ยังต้องใช้ subroof อยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหลังคาของ KINROOF เนี่ยเราตัดตามความยาวนะฮะหรือแม้จะเป็นไซส์มาตรฐานก็มีความยาวอยู่พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อต่างๆรอยต่อก็จะน้อย นะฮะเรื่องรั่วต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีปัญหา หลังคาของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ subroof เลยนะครับ สำหรับตัวนวัตกรรมของกระเบื้อง KINROOF เราเนี่ยนะฮะเราก็จะเน้นมุ่งเน้นไปที่ เอาหลังคาของเราเนี่ยไป merge กับโซลาร์เซลล์ นะครับเพราะว่าหลังคาบ้าน หลังๆเนี่ยทุกๆคนก็ชอบติดระบบโซลาร์เซลล์ในบ้านนะฮะ ซึ่ง Metal Sheet เนี่ยเป็นกระเบื้องหลังคาที่เหมาะสมมากในการที่จะติดโซลาร์เซลล์นะฮะ บอกได้เลยว่าหลังคาด้านบนของเราเนี่ยมันจะไม่ไม่นำความร้อนนะฮะเพราะฉะนั้นตัวโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ตัวผลิตภัณฑ์ของ KINROOF เนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นไปที่ตัว Green Product นะฮะจะเน้นให้มันมี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุดนะครับ